ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต full fairing รุ่นใหม่ ในแบบเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง นั่นก็คือ CBR 250 RR และ CBR 400 RR ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายในช่วงเวลานี้ หลายคนอยากทราบว่ามันจะเปิดตัวเมื่อไหร่ รุ่นไหนจะเปิดตัวก่อนกัน และภาพลายเส้นที่นำมาแสดงนั้นเป็นเครื่องยนต์ของรุ่นไหน 250 หรือว่า 400 ซีซี บางคนอยากให้อธิบายเรื่องของคำว่า Over Square หรือ Under Square ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น จากภาพลายเส้นจดสิทธิบัตรของ Honda 2 ภาพนี้ยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่ามันจะเป็นเครื่องยนต์ของ CBR 250 RR ในแบบ 4 สูบเรียง 250 ซีซี เพราะว่ามันมีกระบอกสูบที่สั้น หรือว่ามีช่วงชักสั้น ถ้าเป็นตัว CBR 400 RR นั้นจะมีช่วงชักที่ยาวกว่านี้ เพราะฉะนั้นหลายท่านนะครับที่สงสัยเรื่องของคำว่า Over Square Under Square เป็นอย่างไร คำตอบก็คือว่าในกรณีของ CBR 250 RR นั้น จะมีขนาดกระบอกสูบหรือลูกสูบที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาวกว่าความยาวของช่วงชัก แบบนี้เรียกว่า Over Square ย้ำนะครับว่าถ้ากระบอกสูบหรือลูกสูบมีขนาดที่ใหญ่กว่าหรือว่ายาวกว่าช่วงชัก เราจะเรียกว่า Over Square ลักษณะของเครื่องยนต์แบบนี้จะเน้นรอบจัดรอบสูงสูง ให้ความจี๊ดจ๊าดจัดจ้านนะครับที่หลายคนชื่นชอบ ซุ้มเสียงก็จะหวานเร้าใจ ในขณะที่เครื่องยนต์ที่มีขนาดความกว้างของกระบอกสูบ หรือว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบนั้น เท่ากันกับช่วงชัก แบบนี้เรียกว่าเครื่องยนต์แบบ Square Engine ก็จะให้คุณสมบัติที่แบบกลางๆนะครับ ก็คือรอบไม่จัดจ้านเกินไป แล้วก็ไม่เน้นเรื่องของแรงบิดมากเกินไป ถ้าเปรียบเทียบกับ Under Square ก็หมายถึง รถที่มีช่วงชักยาวกว่า ความกว้างของกระบอกสูบ หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบ นั่นก็หมายความว่าจะมีแรงบิดที่สูง เน้น torque เน้นกำลังบิดในช่วงต้น แบบนี้เรียกว่า Under Square Engine ก็จะเห็นได้ว่าบุคลิกของเครื่องยนต์ทั้ง 3 แบบนั้นจะแตกต่างกัน คุณผู้ชมที่ไม่เคยทราบมาก่อนก็ พอจะรู้ไว้เป็นพื้นฐานของเครื่องยนต์นะครับสำหรับการคาดหมายของนิตยสารยังแมชชีนในช่วง1ปีที่ผ่านมา โดยมีการคาดว่า Honda อาจจะนำเครื่องยนต์ของ CB 400 Super 4 แบบ VTEC มาใส่เข้าไปในรูปโฉมของ Sport Full Fairing ถ้าหากว่าเป็นความจริง นั่นก็หมายความว่าภาพลายเส้นที่เห็นนั้น อาจจะเป็นเฉพาะของรุ่น CBR 250RR หรือ CBR 250 RR เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นในแบบ 4 สูบเรียง อาจจะไม่รวมถึง CBR 400 RR ก็เป็นได้ เพียงแต่ว่าผมนั้นมีความเชื่อเป็นการส่วนตัว จากภาพลายเส้นจากประสบการณ์ ผมมีความเชื่อว่า Honda นั้นนะครับน่าจะ ออกแบบเครื่องยนต์เผื่อเอาไว้ ให้สามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์ขนาด 250 และ 400 ซีซี โดยปกติแล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เครื่องยนต์ 250 4 สูบเรียง กับ 400 ซีซี 4 สูบเรียง จะคนละบล็อกกันเพราะว่ามันแตกต่างกันอยู่มากพอสมควร คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าตำแหน่งหมายเลข 2 หรือ 21 นั้น มันคือเสื้อสูบครับ เสื้อสูบมีขนาดที่สั้นมาก ขณะที่หมายเลข 22 นั้นเป็นฝาสูบ ดังนั้นชัดเจนมากนะครับว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกที่มีช่วงชักสั้น ลูกสูบโต หมายถึงเครื่องยนต์แบบ Over Square ให้รอบจัดจ้าน แน่นอนครับว่ามันต้องมีรอบที่สูงขึ้นไป ไม่ต่ำกว่า 16,000 รอบ 18,000 รอบ และภาพนี้ก็เป็นภาพของเสื้อสูบแบบ 4 สูบเรียงนะครับ ชัดเจน เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันจะมีขนาดเครื่องยนต์ 250 400 ซีซี หรืออย่างไรกันแน่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับว่ามันมีพัฒนาการ มันมีภาพจดสิทธิบัตรที่หลุดออกมาให้ได้เห็น ดังนั้นอนาคตจากนี้ไปเราก็จะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิด เพราะว่า ภาพออกมาแบบนี้แล้ว โอกาสเป็นจริงจะมีมากกว่า 70-80% เลยทีเดียวครับ แม้ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้น ภาพลายเส้นสิทธิบัตรต่างๆ หลายรุ่นนะครับไม่ได้มีการผลิตจริง เป็นการจดเอาไว้ และเราดูความเหมาะสม เงื่อนไขของเวลา เงื่อนไขของคู่แข่ง เงื่อนไขของกระแส ถ้ามันทุกอย่างลงตัวก็จะมีการผลิตออกสู่ตลาดจริงจัง แต่ถ้าหากว่ากระแสไม่มีคู่แข่งก็ขายไม่ดี ออกไปแล้วคงขายไม่ได้ แบบนี้แล้วก็ หรือยุติการพัฒนาไปจะดีกว่า ถ้าผลิตออกมาแล้วอาจจะไม่คุ้มเสีย หลายท่านอยากทราบครับว่า ระหว่าง CBR 250 RR และ CBR 400 RR นั้น รุ่นไหนจะเปิดตัวก่อนกัน ถ้าดูจากลักษณะของรถที่ออกแบบมาแบบนี้ น่าจะเป็นการเปิดตัวที่อินโดนีเซียก่อน ในขนาด 250 ซีซี เพื่อท้าชนกับ Kawasaki Ninja ZX25R ส่วน CBR 400 RR นั้นจะเปิดตัวที่เมืองไทยของเราก่อนครับ เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นเขาจะมีการควบคุมเรื่องการลงทุนในการผลิตรถมอเตอร์ไซค์ไม่เกินไปกว่า 250 ซีซี ดังนั้น CBR 400RR ก็เป็นโอกาสของคนไทยกับญี่ปุ่น และถ้าโชคดีผลิตที่เมืองไทยของเราส่งขายอย่างทั่วโลก เราจะได้ใช้ในราคาที่เหมาะสมไม่แพงเกินไป และก็จะมาสอดรับกับใบขับขี่บิ๊กไบค์ในอนาคต ซึ่งถึงตรงนี้ยังไม่แน่ใจครับว่ามันจะมีแรงม้าสูงสุด เกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า เรื่องราวของ CBR 400RR จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในอนาคตครับ